สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว ของที่ผมสั่งไปจากเพจสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ นั่นก็คือหนังสือการ์ตูน Spy Family เล่ม สี่ ครับ ที่ผมสั่งไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กว่าๆยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วของเพิ่งส่งมา บอกเลยว่าของส่งไวมาก มากแบบมากจริงๆ เขาส่งวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็มาถึงบ้านผมวันที่ สามสิบเอ็ด แบบไวมากๆเลยครับ ถือว่าจัดส่งแบบไวมากๆ แล้วคุณจะสังเกตได้ว่ากล่องมันแบบแน่นมากๆ ฟังจากเสียงก็ได้ฮะ นี่แน่นแน่นมาก นี่ต้องเขย่าอย่างนี้จะได้ยินเสียง โอ้แน่นมาก เอาละฮะ มาแกะเลยดีกว่า อ่า ของชิ้นนี้เขาเปิดให้ pre-order ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาครับ แล้วก็ปิดให้ อ่า pre-order วันที่ สามสิบ จัดส่งวันที่ สามสิบเอ็ด นะ โอ้โห ใครที่เป็นสาวก Spy Family นี่บอกเลยว่าอย่าพลาดครับ ของเขามีจำกัดนะ เอ่อ ผมสั่งไปพวกแบบล็อตแรกๆ ไม่รู้ว่าจะมีโปสการ์ดแถมมาให้ด้วยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่านะครับ แกะ แกะเข้าไป โอ้ โอ้ ดี ดี ดีมากครับ โอ้โห ใบแจ้งสินค้า ดาบพิฆาตอสูร เล่ม ยี่สิบ พิเศษ Spy Family เล่ม สี่ อ๋อ สุด สุดยอดจริงๆนะครับ มาดูกันที่ไฮไลท์ของของที่สั่งไปเลยดีกว่านะครับ อ่า นะ แกะ แกะยังไงเนี่ย เอ่อ อย่างนี้อย่างนี้ อืม อื้อหือ แพ็คแบบดีมาก หนา หนาจริงๆ โอ้โห หนามาก อื้อหือ อะไรมันจะแน่นขนาดนั้น อืม เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ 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 โอ้โห แพ็คมันหนามากๆ อุ๊ย อืม โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มีโปสการ์ดแถมมาให้ด้วย อ๋อ โปสการ์ด อึ๊บ อึ๊บ อืม อึด อึด ไม่ออก อึ๊บ อึ๊บ อืม ฮึบ อืม อึ๊บ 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 อืม โอ้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห แน่น แน่นมาก แพ็คมาสองชั้นเลยมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ แน่น แน่นเหลือเกิน โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว เก็บคัตเตอร์ก่อน โอ้ ได้แล้ว อ๋อ ทาดา โอ้ นี่ครับ หนังสือการ์ตูน Spy Family อาจจะเล่มนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เราจะรีวิวเล่มนี้เนาะ อ๋อ แถมโปสการ์ด อ๋อ น่าสะสมมากครับ อ๋อ ผมลืมบอกไป โปสการ์ดเขาจะมีให้กะให้เก็บสะสมเล่ม สี่ ห้า หก แล้วไปแลกเป็นปกเล่มพิเศษ เป็นพาสปอร์ตหรืออะไร ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่มันแลกของได้เก็บให้ดีๆนะครับ อ๋อ บอน not for sale อ๋อ โอเคครับ โอ้โห ดี ดีมากครับ ดีจนแบบไม่อยากจะแกะเลยอ่ะ เสียดายจัง แต่ต้อง ต้องแกะแล้วล่ะ อืม มามา เสียดายจังเลย แต่ต้องแกะแล้วล่ะ รีวิวหน่อย ชึบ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  อ๋อ โอ้โห โอ้ อ๋อ อืม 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 กลิ่น กลิ่น กลิ่นหอมมากครับ โอ้โห หอม หอมจริงๆ อื้อหือ กลิ่นอะไรจะหอมได้ขนาดนี้ นี่สินะของใหม่ หอมมาก โอ้โห เป็นอาเนียกับสุนัขตัวใหม่ อ๋อ กำเนิดคนหมา บลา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  อ๋อ แฟรงกี้เป็นคนพูด อ๋อ ปกก็ไม่มีอะไรยาก เอ้ย ไม่มีอะไร มากครับ ฮัตสึยะเอนโด ผมเป็นคนรัก แมวครับ แต่หมาก็น่ารักนะ นอ ราคาเล่ม แปดสิบห้า บาท แต่ผมว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่า ราคามันสูงก็จริง แต่เล่มมันก็ดีตามไปด้วย อีกอย่างเล่มนี้สนุกอยู่แล้ว ใครที่ไม่เคยอ่านก็แนะนำให้ไปลองหาอ่านกันดูนะครับ แหม สนุกมาก โอเค ชุบชุบ อืม เดี๋ยวผมเอาอีกเล่มหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันแตกต่างขนาดไหน นี่นะครับจะเป็นหนังสือ Spy Family เล่ม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เล่ม สี่ มาเปรียบเทียบกันดีกว่าครับ ว่า มันดีมากน้อยแค่ไหน เล่ม เล่มหนึ่งเขาหนาอยู่แล้ว โอ้ย เก็บมานาน เล่มหนึ่งเขาหนาอยู่แล้ว อ่า อันนี้ไม่ต้องห่วง เล่ม เล่มสอง คือผมจะบอกอย่างหนึ่ง เล่มสองมันค่อนข้างจะมีประวัติกับผมเหมือนกันนะ เนี่ย เดี๋ยวเนี่ย คนดูนี่ ผมรู้หลายคนก็เป็นไอ้ภาพสกรีนแตกๆเป็นแปดบิตอะไรเนี่ยผมรู้หลายคนก็ต้องเป็นมี ผมได้ยินข่าวอยู่ส่งไปเปลี่ยนเยอะเหมือนกันใช่ไหมไอ้แปดบิตเนี่ยจริงๆก็อยากส่งไปเปลี่ยนเหมือนกันแหละแต่ว่าเกรงใจเขาขอเก็บไว้แล้วกันเป็นของที่ระทึกอ่าเก็บเก็บไว้เตือนความทรงจำเราว่าเราจะไม่เคย <laughs> เราจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยประทับใจมาก <laughs> ไม่ใช่ประทับใจที่เนื้อเรื่องประทับใจที่หนังสืออ๋อไม่ใช่ละอืม อ๋อเท่ากันไอตอนแรกนึกว่าเล่มสี่เล็กไปเอาที่ไหนได้เล่มหนึ่งมันใหญ่เกินไปนี่เอง อ๋อ แล้วก็เล่มสาม ครับผมก็ขอจบการรีวิวหนังสือการ์ตูน Spy Family เล่มสี่ไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยละกันนะครับอ่าขอบคุณคนทุกคนที่เข้ามา รับชมคลิปด้วยนะครับอ่าขอบคุณครับ